สาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจ คือการมีไขมันจับที่ผนังของหลอดเลือดหัวใจ จึงส่งผลให้ผนังหลอดเลือดแข็ง ช่องในหลอดเลือดจึงตีบแคบลง ก่อให้เกิดการอักเสบของผนังหลอดเลือด หรือผนังหลอดเลือดบาดเจ็บ เสียหาย ร่างกายจะซ่อมแซมผนังส่วนเสียหาย โดยการจับตัวเป็นก้อนของเกล็ดเลือด และเม็ดเลือดขาว เลือดจึงหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจลดลง จึงเกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และบ่อยครั้งการซ่อมแซมจากร่างกายนี้ ก่อให้หลอดเลือดอุดตัน จึงส่งผลให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย เหตุขาดเลือด ซึ่งอาจเกิดได้อย่างเฉียบพลัน และเมื่อรุนแรงจะเป็นสาเหตุให้หัวใจหยุดทำงานทันที จึงเสียชีวิตได้ทันทีกระทันหัน
ชื่อจอมสิริสุรทรัพย์มณีครับ วันนี้ซึ่งเป็นโรคหัวใจ ตอนนี้ก็ทำการรักษาอยู่กับโรคหัวใจ ซึ่งโรคหัวใจผมเป็นอยู่4เส้นมันตีบแล้วมันตันอยู่4เส้น หมอก็ทำการผ่าหัวใจนะครับผ่าบายพาสหัวใจ ก็ทำการดูแลมา ก็เป็นเวลาเป็นปีนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มปกติเพราะว่า ได้ทานเซริติน ได้ทานตินก็ได้เจอเซริตินก็เริ่มมีแบบเริ่มดีขึ้นอ่ะแต่ช่วงที่ยังไม่ทานเซริตินเนี่ยคือมันแย่มันก็มีอาการที่ว่าเหนื่อย ทั้งที่ผ่ามาแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่เดินก็ไม่ค่อยจะมีแรงเดินคือเดินแล้วเหนื่อยอาการจะ ไม่ค่อยดีขึ้นว่าก็เอ๊ะทำไมมันแย่อย่างนี้เราจะทำงานไหวไหม ก็มีความคิดว่าในใจเราก็คิดว่าทำไงดีเลยเจอสิ่งที่มันดีอะไรเงี้ยเพื่อนกันได้เอาเซริตินไปให้ทานก็ได้ทานเซริตินมา อาการหัวใจมันก็เริ่มหายใจดีขึ้น หายใจคล่องขึ้นไม่เหนื่อยเดินไม่เหนื่อยหมอก็จะให้ขึ้นสะพานลอยก็ขึ้นลงขึ้นลงมันก็ไม่เหนื่อย ก็ออกกำลังกายได้ทุกวันนี้ก็ออกกำลังกายได้ ตอนนั้นจะออกกำลังกายไม่ได้ขับรถไม่ได้เลย พอเซริตินก็กินมาได้ประมาณ3เดือนก็ขับรถได้เพราะว่าจริงๆหมอเนี่ยโรคหัวใจก็ยังไม่ให้ขับเพราะนี่ไฟฟ้ามา4เส้นมันตันมา4เส้น ก็จนทุกวันนี้ก็ออกทำงานได้ทำงานได้ปกติก็ถือว่าทุกวันนี้ก็โอเคก็มีความสุข กับชีวิตที่ว่าเหมือนเราได้เกิดใหม่ว่ามันตอนที่เราเป็นแล้วมันคือมันหนักอะ ตีบ4เส้นเนี่ยมันหนักแล้วร่างกายเราก็ไม่ดีคือรูปร่างเราไม่ใช่คนอ้วนใช่ไหม มันก็เดินเหินก็จะลำบากก็แย่อยู่ ก็ช่วงนั้นก็ถือว่า มันผ่านวิกฤตเหมือนว่าเราได้พบชีวิตใหม่ ก็ถือว่าแล้วก็ขอบคุณกับเซริตินที่ให้ชีวิตใหม่เราเกิดขึ้นมาได้
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ